สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys นี่นะคะทุกคนมาเจอหนิงในป่าเหมือนเดิมนะคะ นี่หนิงพามาเก็บเห็ดจ้าทุกคนดู เห็ดออกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยจ้าสวยงามมาก ดูอยู่นี่สองดอก อยู่นู่นอีก อยู่นี่สามดอก อยู่นู่นอีกสองดอกนะคะ ทุกคนเดี๋ยวหนิงจะพาเก็บจ้าเก็บกันเลยจ้า ฟินสุดๆจ้าทุกคน โอ้สวยงามมาก มาพาเก็บ ว้าว สวยงามสุดๆจ้า อู้ มีแต่ดอกสวยๆ ถึงจะดอกใหญ่แต่ขาแน่นนะคะ อู้สวยงามมาก ดูจ้ะ อู้ ว้าวว้าว โอ้ย อ่ะเดี๋ยวหนิงวางไว้นี่ก่อนนะคะทุกคน มันเอาไปไม่ได้ เดี๋ยวหนิงจะพาไปเก็บอีก ไปจ้ะ ตรงไปตรงไป นู่นจ้ะ อยู่นี่อีก อยู่นี่อีกสองดอกจ้ะ นู่นอยู่นู่นอีกดอกนึง เห็นไหมคะทุกคน นี่ อ่ะเก็บ โอ้ย บอกว่าตื่นเต้นมากเก็บเห็ดป่านี้ <laughs> ดูจ้าทุกคนสวยงามมาก ว้าวอยู่นี่อีกดอกนึง ไป เราไปรวมกันหกดอกนะคะกลุ่มนี้ แถบนี้หกดอกหรือจะมีเยอะกว่านั้นก็ไม่รู้นะคะเพราะว่า เรายังแบบว่า หาไม่เจอนะคะว้าว จ้ะ หกดอกฟินฟิน สวยๆจ้า ว้าว สวยงามมากจ้ะ อู้เห็ดสามดอกนี้ สวยงามมากดูจ้ะ สวยงามมากกอไก่ล้านตัว ว้าว แล้วหนึ่งพาเก็บ อันนี้น่าจะเป็นแฝด ว้าว สวยมาก perfect มาก อือหือ สวยสุดๆจ้ะทุกคน นี่ นะเดี๋ยว พาเก็บอีกดอกหนึ่งดอกนี้ก็สวย ว้าวสวยงามสุดๆนี่ปิด หลุม สวยงามมากจ้ะทุกคนว้าวเห็ดอะไรสวยสวยขนาดนี้ ขาอวบขาแน่นขาแน่นมาก โอ้โหสวยงามมาก ดู สามดอกนี่ก็คือแบบว่า แค่นี้ไม่ได้เลยนะคะ โอ้ สวยงามสุดๆจ้า ดู อืม สวยสวยสวย คือผึ้งเขาสวยมาก ไปเดี๋ยวนิ้งพาไปเก็บ เอาอีกดอกหนึ่งนี่จ้ะ ดอกหนึ่งที่ โอ้ย อะไรเนี่ย เหยียบเหรอ โอ้โห คน นิ้งเหยียบเห็ด นี่ล่ะ อีกดอกหนึ่งนี่จ้ะ ดอกหนึ่งอยู่ตรงนี้ โอ้ย สวยงามอะไรขนาดนี้ เก็บเห็ดป่านี้คือฟินมากนะคะทุกคน ฟินสุดๆไปเลยจ้ะ นี่ มาแอบทุกวัน ได้ทุกวัน ได้เก็บทุกวันจ้ะ โอ้ สวยงาม สวยงามสุดๆ ดู ขอถ่ายรูปหน่อยละกัน สวยขนาดนี้ ว้าวไปจ้ะทุกคน หาต่อ โอ้เห็ดอะไร สวยงาม ดูสีดอกนี้เก็บ จับไม่ได้ <laughs> ถือไม่ได้เลยนะคะทุกคน นิงก็กลัวไอ้นี่นะคะ นี่ โอ้ ไปหาต่อจ้ะ โอ้ยกำลังมันทุกคน กำลังฟินจ้ะ เก็บเห็ดป่านี้กำลังฟินจ้า ไป หาต่อจ้ะจ้ะทุกคน นิ้งพาเก็บเห็ด นี่ เห็ดกำลังโผล่หนึ่งดอก สองดอก สามดอก นู่นอีกดอกหนึ่งอยู่ไกลๆนะคะ ไป เก็บไปเลยจ้ะ นี่ นิ้งก็จะพาเก็บเห็ด กินทันทากทันหนอนนะคะ ทุกคนดูจ้ะ นี่ โอ้ย สวยจ้า เดี๋ยว มุดก่อน ตรงนี้ต้องมุดเก็บ <laughs> มุดเก็บนอนเก็บจ้ะ อืม น่ารักมาก บอกเลย อืม ไป เราไปเก็บอีกดอกหนึ่งต่อ จ้ะ ไปต่อไป ต่อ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  นี่ ดอกหนึ่งอยู่ตรงนี้ โอ้ย มีอีกไหมเนาะ นี่จ้ะ น่ารักมาก มีแต่ดอกกำลังสวย ดอกสวยๆจ้า อยู่ใกล้กันเลยนะคะ นี่ป่าเดียวกันจ้ะ โอ้ ฟินมาก เก็บเห็ดป่านี้ ไปจ้ะทุกคน หนิงพาไปเก็บต่อนะคะ เก็บจ้า เจอแล้วจ้ะ นี่ โอ้ ขา ว้าว อวบมาก ขาอวบสวยมาก ไปเดี๋ยวหนิงพาไปเก็บเอาอีกอยู่นู่น นู่นจ้ะทุกคนเห็นไหมคะ ว้าว น่ารักมาก ดูจ้ะทุกคน นี่ สองดอก อุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักสุดๆเลย นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ น่ารักมากอ่ะ ดู ดอกนี้เก็บมาแล้ว โอ้ขา สวยงามมาก อุ้ย ดูจ้า มา เก็บอีกดอกหนึ่ง ดอกนี้ กำลังอ่อน น่ารัก โอ้สวยงามมาก สวย ไม่มีที่ติเลยจ้ะ นี่จ้ะ เห็ดสามดอก สวยงามสุดๆ โอ้ โอ้โอ้เอ้ย ดูจ้ะขาอวบ ขาอวบมาก อืม สวยงามสุดๆเลยจ้ะ ดูจ้ะดอกนี้ โอ้สวยงามมาก โอ้ขา ขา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  มา ไปเรื่อยๆ ดอกที่สองกำลังโผล่ โอ้เห็ดป่านี้ ขา ดู ดูดอกนี้ โอ้ขาดอกนี้ทุกคน ขาใหญ่มาก โอ้ขา นี่จ้ะสามดอกสวยๆ เดี๋ยวพาไปเก็บอีกดอกนึง นี่จ้ะดอกนึงอยู่ข้างล่าง สวยงามมาก จ้ะ โอ้เห็ดป่านี้ ฟินมากจ้ะทุกคน นี่ จ้ะทุกคนดูขา โอ้ใหญ่มาก เดี๋ยวว่ากำไม่ได้เลยนะคะ <laughs> ไปจ้าหาต่อจ้าเก็บเลยจ้าทุกคนนี่ ปิดหลุม โอ้ เก็บเห็ดรุ่นนี้ ทันหนอนนะคะทุกคนนี่ โอ้โหรุ่นแบบ ตุมุติมิของแท้คำละดอก โอ้ยอันนี้ขาหลุด โอ้ยยา ทุกคน โอ้ย เก็บเห็ดหัวขาด โอ้โอ้โอ้ ตรงนี้ โอ้ ตรงนี้เขาเป็นสามดอกเลยนะคะทุกคนนี่จ้ะอืม อุ๊ยเสียดายดอกนี้ ยังเล็ก ปิดหลุมไว้เหมือนเดิม นี่จ้ะเดี๋ยวนิ้งพาเก็บต่อนะคะ เพราะว่ามันนี่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ มันมีอยู่ทางนี้อีกจ้ะ นู่นจ้ะ สองดอก สองดอกฟินฟินไปเลยจ้ะ ดู อันนี้เริ่มโตแล้ว โอ้ อืมขา อืม สวยงามมาก แบบนี้เอาพาไปรวมกัน กับกลุ่ม เล็กๆน้อยๆจ้ะ โอ้ น่ารักแท้ จ้ะทุกคนดอกใหญ่ จะใหญ่มาก ใหญ่กว่านี้ก็มีนะคะโอ้ยขา สวยมากทุกคนนิ้งไม่คิดว่าดอกนี้จะสวย โอ้โห สวยแบบไม่มีที่ติเลย นิ้งกะว่าจะไม่เอาแล้วนะคะเพราะว่าเขาดอกใหญ่มาก แต่ว่าเขาสวยมากจ้ะทุกคนว้าว เอาจะเอาสวยมาก ขาแน่นมากจ้ะ นิ้งพาเก็บนี่เห็ดผึ้งหวาน กำลังโผล่ ต้องเก็บรุ่นนี้นะคะ ถึงจะทันหนอนทันทากจ้ะนี่ โอ้ ขาแน่นมากดอกนี้ โอ้ขาแน่น ขาแน่นสุดๆอ๋อ จะให้เก็บยังไงล่ะทีนี้ ดึงไม่ออกทุกคน ขาแน่นมาก ขุดขาก่อน โอ้ โอ้โห น่าจะติดรากไม้ โอ้ยขาด โอ้ยเสียดาย ติดรากไม้นะคะทุกคนนี่จ้ะไม่เป็นไรนะคะเราหาใหม่จ้ะ ดอกนี้ก็จะเอาดอก ไปจ้าหาต่อจ้ะอีกแล้วจ้านี่จ้ะสองดอกนี่ดอกหนึ่ง นี่อยู่นี่ดอกหนึ่ง กำลังออก ว้าวสวยจ้า น่ารักมาก ไปจ้ะหาต่อจ้ะ ดอกหนึ่ง โอ้สองดอกแล้วนี่กำลังออก สองดอกน้อยๆจ้ะทุกคนเก็บเห็ดป่านี้บอกว่าฟินมากจริงๆนะคะ นี่ ดู เก็บดอกเล็กๆ นิงก็เก็บเห็ดก็นิงก็เก็บดอกเล็กๆนะคะทุกคนเพราะว่า นิงเก็บไปให้ลูกค้านะคะ ก็จะเก็บดอกที่แบบว่ามันไม่มีหนอนเนาะ เราก็ต้องเก็บดอกเล็กๆจ้ะนี่ ว้าว ก็สวยอยู่ ไปจ้าไปกันต่อจ้ะทุกคนไปจ้าน้องจ้า สวยจ้ามาจ้า โอ้ย นี่ อยู่ใต้ต้นไม้ โอ้ อืมพามดจ้ะ อืม สวยน่ารักมาก โอ้ สวยจ้ะไป หาต่อจ้ะดอกนึง อีกดอกนึง สวยขายาว ดอกนี้ใหญ่แล้วจ้ะ ทุกคน อืม สวยงามมาก ไปจ้ะดอกสวยๆเดี๋ยวพาไปเก็บอีก ดอกหนึ่งจ้ะอุ้ยสองดอกสองดอก ว้าว ว้าวนี่ไง อ๋อเห็นไหมคะทุกคน สองดอก โอ้สวย สวยงามมาก เนี่ยสี่ดอกสวยๆจ้ะ ไปหาต่อจ้า จ้ะ ดอกนี้ เกือบเหยียบ เขาบอกว่า ก็เหยียบเห็ดนะคะทุกคน เดินไปเดินมาเหยียบจริงๆด้วย โอ้เห็ดออกไปทุกที่ อีกดอกนึง นี่อีกดอกนึงอู้ อุ้ยไม้ทับ สวยจ้ะ โอ้ดอกนี้ ขาอวบมาก สวยงามมากจ้ะว้าว สวยสวย ทุกคนดูจ้าดอกนี้ โอ้ โอ้แน่นอยู่นะคะ โอ้ ขา ว้าว สวยงามจ้ะ มีทากด้วย เดี๋ยวเอาทากออกก่อน โอ้ สวย นี่สวยงามมากยังไม่แก่นะคะยังอ่อนอยู่เลย เอาจะเอา ดอกหนึ่ง สวยๆจ้ะ โอ้ ดอกนี้สวยมาก ว้าวสวยจริง สวยสุดๆสวยจริงๆสวยงามมากจ้ะ โอ้ จ้ะ สวยงามมาก สองดอก นี่ดอกนี้ก็เอาไปเลยนะคะ ทุกคน อยู่นี่อีกดอกหนึ่ง ว้าว สวย โอ้ สวยมากจ้ะ ว้าว สวยงามมาก ไปไปไปหนิงพา เดินเก็บนะคะ ดูจ้ะ นี่ ว้าว โอ้ ออกดอกเดียวเหรอ สวย สวยๆจ้ะ ไปนู่นไปเก็บอีกดอกนึง ยาวไปยาวไป ตาก็มองหาเห็ด นี่ โอ้ดอกนี้ ดอกนี้ก็ โตแล้วจ้ะ ว้าว โตแล้ว สวยงามมากจ้ะ จ้ะ โอ้สวยอยู่ พาดูเห็ดดอกนี้ โอ้ขา ป๊าดดอกยังสวยนะคะทุกคน เดี๋ยวนิงจะเอาจ้ะนี่ พาดูดอกนี้โอ้โห ยังแน่นอยู่นะคะ สัมผัสได้เลย อืมยังสวยอยู่จ้ะ ว้าว โอ้เอาขาได้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวนี้เอาจ้ะอีกดอกนึง โอ้เก็บ นู่นอีกดอกหนึ่ง ดอกนู้นจะใหญ่แล้ว โอ้ โอ้ ได้อยู่ เอาดอกรุ่นนี้ สวยๆหนึ่ง สวยมาก ไปจ้าหาต่อจ้า นี่จ้าดอกหนึ่ง โอ้ดอกนี้ สวยอยู่ นี่จ้า นู่นทุกคน เห็ดมะนาวนะคะดอกหนึ่งแต่ว่าหนิงไม่เก็บนะคะหนิงเก็บแค่เห็ดผึ้งหวานนะคะ นี่จ้าเห็ดดอกนี้ ว้าว อุ้ย จ้ะ นี่คือเห็ด ผึ้งหวานดอกสีม่วง สวยงามจ้ะ โอ้ สวยงามมาก จ้ะทุกคนเห็ดคลิปนี้ก็ดอกตุมุตุมินะคะ ล้นตะกร้าบอกเลยว่าล้นตะกร้านะคะทุกคนนี่ โอ้สวยงามมาก ดูหนิงเก็บเห็ดมาสวยงามมากจ้ะทุกคนนี่ โอ้ เห็ดตะกร้านี้สวยๆจ้า สวยงามสุดๆจ้า จ้าทุกคนเดี๋ยวหนิงจะพาไปตัดขาเห็ดนะคะ ไปชมคลิปตัดขาเห็ดกันจ้า